สอนที่น่าสนใจนะคะ โดยหยิบยกสิ่งที่อยู่รอบข้างมาเชื่อมโยงสอนเด็กๆ ที่ไม่มีโอกาสได้เข้าเรียนในโรงเรียนค่ะ วิธีการที่ครูอาสากลุ่มนี้ใช้ก็คือการร่วมมือกับนักวาดภาพ graffiti เพื่อสร้างสรรค์ภาพสีสันสดสวย ช่วยให้เด็กๆ สามารถจินตนาการตามภาพในหนังสือเด็กได้ โครงการนี้ได้รับเสียงตอบรับด้วยความชื่นชมค่ะ
ตอนกลางวันพวกเขาทำงานในบริษัทโฆษณา แต่ตอนกลางคืน คนกลุ่มนี้กลายเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงาน graffiti ตามที่สาธารณะในกรุงจาการ์ตา แต่งานของพวกเขาไม่ได้เป็นการสร้างสรรค์ธรรมดา แต่นี่เป็นโครงการที่เรียกว่าสอนผ่าน graffiti ซึ่งใช้ผลงานศิลปะให้ความรู้และสร้างแรงบันดาลใจแก่เด็กข้างถนน ไอเดียนี้ผุดขึ้นหลังศิลปิน graffiti ได้เห็นว่ามีเด็กมากมายที่ต้องทำงานบนท้องถนนในเมืองหลวง ทั้งที่ควรจะไปโรงเรียน พวกเขาเริ่มต้นด้วยการเข้าไปคุยกับกาดูเฮาส์ซึ่งเป็นชุมชน graffiti ในท้องถิ่น และคนดังในแวดวงศิลปินนอกกระแส ซึ่งแนวคิดได้รับการตอบรับอย่างดี และจะเป็นคนคอยบอกว่าที่ตรงไหนปลอดภัยพอที่จะสร้างงาน graffiti ได้ โครงการนี้ไม่ได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการ แต่พวกเขาก็ใช้ปฏิภาณและสัญชาตญาณส่วนตัวบวกกับพรสวรรค์ด้านการสร้างสรรค์ การสอนผ่าน graffiti เริ่มต้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว และสามารถสร้างงาน graffiti เพื่อการสอนได้ 20 งานทั่วกรุง รอนนี่ ปราตามาวัย 37 ปี ผู้อำนวยการฝ่าย Creative Agency โฆษณาดิจิทัล เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง เขาเชื่อว่า graffiti เป็นสื่อการสอนที่เหมาะกับเด็กๆ เขาบอ กว่าเราใช้
jalan itu
graffiti เป็นสื่อการสอน
anak jalanan sangat
เพราะเด็กๆข้างถนนมีความใกล้ ชิดกับ graffiti มาก
berhubungan sekali dengan graffiti. Mereka beroperasi di perempatan jalan, ada tembok-temboknya,
พวกเขา ทำงานบนถนน ใ กล้กับกำแพงที่มีภาพ graffiti ที่ลามก
dan di sana pun ada juga beberapa graffiti-graffiti yang
หรือเขียนชื่อแก๊ง เราก็เลยเกิดความคิดที่จะเปลี่ยนภาพ
beberapa
กราฟฟิตี้ให้เป็นสิ่ง
ada kata-kata yang kotor atau geng.
ที่มีประโยชน์
Kita mikir kenapa kita nggak ngerubah
เมื่อไม่นานมานี้ศิลปิน graffiti ร่วมมือกับองค์กร NGO กลุ่มครูอาสา เพื่อสอนหนังสือเด็กๆข้างถนน พวกเขาชักชวนเด็กๆมาเรียนภาษาอังกฤษ และหาทางเลือกอื่นในการสอนเด็กสำหรับเด็กที่ไม่สามารถไปโรงเรียนได้ รวมทั้งเริ่มหารือกับสำนักบริหารเมือง เพื่อไม่ให้เอาผิดกับการวาดภาพ graffiti เพื่อการเรียนรู้ ตอนนี้เริ่มมีบริษัทเอกชนที่ให้ความสนใจกับโครงการ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของโครงการรับผิดชอบสังคมหรือ CSR งาน graffiti กลายเป็นสื่อการสอนภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรม
berhubungan sekali dengan graffiti. Mereka beroperasi di perempatan jalan, ada tembok-temboknya,
รอนนี่บอก ว่า เรา สร้างงานเกี่ยวกับวัฒนธรรม indonesia เราเป็นประเทศใหญ่
dan di sana pun ada juga beberapa graffiti-graffiti yang
และเริ่มเห็น ความแตกแยกในสังคม
beberapa
ดังนั้น เด็กๆกลุ่มนี้ก็ควร
ada kata-kata yang kotor atau geng.
จะได้เรียนรู้ว่า
Kita mikir kenapa kita
แม้เราจะมีวัฒนธรรมที่หลากหลายแต่เราก็ต้องล้อมรวมเป็น
nggak ngerubah
หนึ่ง
graffiti yang
วัตถุประสงค์ในงานนี้คือการสร้างความสนุกสนานและให้เด็กๆมีความคิดสร้างสรรค์ นัวโรเบียตุนเป็นหนึ่งในเด็กๆข้างถนน เธอต้องออกจากโรงเรียนเมื่อ3 ปีก่อน และต้องขอทานแลกเงิน
Hari ini aku senang banget bisa
เด็กหญิงบอกว่า
bergabung sama teman-teman yang lain.
ฉันดีใจมากที่ ได้มารวมกลุ่มกับเพื่อนๆ
Yang tadinya aku
และเรียนรู้สิ่งที่ไม่รู้มาก่อนอย่างเช่นภาษา
nggak tahu, jadi bisa tahu
อังกฤษและวัฒนธรรมผ่าน graffiti
saya tadi belajar bahasa Inggris sama belajar budaya dari graffiti.
ความเจริญที่เพิ่มมากขึ้นทำให้ปัญหาในกรุงจาการ์ตามากขึ้นตามมา ทั้งปัญหาความยากจน ชุมชนแออัด และผู้อพยพเข้าเมือง เป็นปัจจัยที่ทำให้เด็กๆในครอบครัวที่ยากจนถูกทอดทิ้ง ไม่มีโอกาสศึกษา และต้องมาทำงานข้างถนน ทางการประเมินว่ามีเด็กๆทำงานข้างถนนมากกว่า 8,000 คนในกรุงจาการ์ตา เซโตมูยาดี นักพิทักษ์สิทธิเด็ก ตอบรับโครงการนี้ด้วยความยินดี แต่ก็กลัวว่าทางการเมืองจะไม่เห็นดีเห็นงามด้วย และไล่ลบภาพ graffiti เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมือง เขาอยากให้ทางการเห็นความสำคัญของโครงการนี้ และมองภาพ graffiti ในแง่บวก
Juga menyediakan lahan-lahan yang lebih luas untuk kegiatan tersebut.
เซโตบอกว่า เราต้องสนับสนุนโครงการ
Jadi
นี้และต้องหาที่ว่างเพื่อขยายโครงการต่อไป
tembok-tembok khusus yang cukup luas, cukup lebar,
หวังว่าทางการจะช่วยหาพื้นที่กำแพงว่างๆให้เด็กๆข้างถนน
itu bisa diberikan
ได้มีส่วนร่วมเรียนรู้มากขึ้น
kepada anak-anak mengikuti kegiatan ini.
ครูอาสาสอนเด็กข้างถนนกลุ่มนี้ หวังว่าภาพ graffiti จะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆในเมืองหลวง ได้เรียนรู้นอกเหนือจากในโรงเรียนต่อไป เมื่อเร็วๆนี้มีการตีพิมพ์หนังสือ รวบรวมผลงานสื่อการสอน graffiti เพื่อแสดงให้เห็นถึงความสำคัญ โดยเอกชนเป็นผู้ออกค่าใช้จ่าย และเตรียมให้ทุนสนับสนุนในการขยายโครงการไปยังเมืองอื่นๆของ indonesia ด้วย